สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดสรรมาเป็นพิเศษนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าประหลาดใจมากๆ มาคุยกันค่ะ คือถ้าพูดชื่อ IBM เนี่ย ฉันเชื่อว่าหลายคนเลย รวมถึงตัวเองด้วย ก็จะนึกถึงภาพคอมพิวเตอร์เมนเฟรมเครื่องใหญ่ ๆ ในยุคเก่า
ครับ เป็นภาพของยักษ์ใหญ่ที่อาจจะดูนิ่ง ๆ ไปพักหนึ่งแล้ว
ๆ ใช่ค่ะ แต่เรื่องที่น่าทึ่งก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย หุ้น IBM กลับพุ่งทะยานทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาล หรือ all time high แซงหน้าของเดิมไปเลย คำถามคือเกิดอะไรขึ้นกับช้างตัวนี้คะทำไมจู่ๆถึงกลับมาเต้นระบำได้อีกครั้ง
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การฟื้นตัวแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ลึกซึ้งมาก เหมือนเรากำลังมองบริษัทใหม่ในชื่อเดิมเลยทีเดียว
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า อะไรคือเบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ เราจะค่อยๆ แกะรอยไปทีละชั้นนะคะ ตั้งแต่โครงสร้างธุรกิจที่พลิกโฉมไปเลย ตัวเลขการเงินที่แข็งแกร่งจนน่าทึ่ง ไปจนถึงดีลซื้อกิจการครั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็แน่นอนความเสี่ยงที่ต้องจับตามองด้วยเพื่อให้เข้าใจภาพใหม่ของ IBM ในยุค AI ได้รอบด้านที่สุดค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มที่ประเด็นแรกที่คิดว่าต้องเคลียร์กันก่อนเลย คือการทลายภาพจำเดิมๆของ IBM ที่หลายคนยังติดอยู่ว่า เขาคือบริษัทฮาร์ดแวร์ จากข้อมูลที่เรามี ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ โครงสร้างรายได้นี่เปลี่ยนไปหมดเลย
เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ ถ้าเราดูตัวเลขสัดส่วนรายได้ล่าสุด จะเห็นภาพชัดมาก ส่วนที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือซอฟต์แวร์ครับ กินสัดส่วนไปถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมด
โห สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ และส่วนนี้แหละครับ คือพระเอกตัวจริง เป็นเครื่องจักรทำกำไรหลักของบริษัทไปแล้ว เพราะว่ามีอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin สูงเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์การสมัครใช้งานแพลตฟอร์ม Red Hat Solution Data and AI แล้วก็พวกระบบ Automation ต่างๆ มันคือการสร้างรายได้ที่ต่อเนื่อง และคาดการณ์ได้ง่ายทำให้กำไรที่ได้มามีคุณภาพสูงมากครับ
อืม แล้วส่วนอื่นๆล่ะคะ
ส่วนที่รองลงมาคือ Consulting หรือธุรกิจที่ปรึกษา ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ หน่วยนี้ทำหน้าที่เหมือนทัพหน้าที่เข้าไปช่วยลูกค้าองค์กรใหญ่ๆ ทำ Digital Transformation แล้วก็ดึงเอาเทคโนโลยีของ IBM เข้าไปใช้
แล้วธุรกิจฮาร์ดแวร์เดิมที่เรารู้จักกันล่ะคะ ยังอยู่ไหม
นั่นคือส่วนที่ สาม ครับ เรียกว่า Infrastructure ตอนนี้เหลือสัดส่วนแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังสำคัญมากนะครับ เพราะมันสร้างกระแสเงินสดได้ดี โดยเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ IBM Z Mainframe ที่ยังเป็นหัวใจของระบบธนาคารและก็สถาบันการเงินทั่วโลกอยู่
อ๋อ ยังมีส่วนสำคัญอยู่
ครับ ส่วนสุดท้ายเล็กที่สุดคือ Financing ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นธุรกิจปล่อยสินเชื่อเพื่อสนับสนุนการขายของตัวเอง
ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันเหมือนกับว่า IBM เปลี่ยนตัวเองจากคนที่เคยสร้างแล้วก็ขายถนนที่กำไรอาจจะไม่สูงมาก มาเป็นผู้ให้บริการระบบควบคุมจราจรอัจฉริยะ ที่เก็บค่าสมาชิก แล้วก็ทำกำไรได้สูงกว่าแถมยังต่อเนื่องกว่าเดิมมาก
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ การเปลี่ยนแปลงนี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ตลาดและนักลงทุนต้องหันกลับมาประเมินมูลค่าของ IBM ใหม่ทั้งหมดเลยครับ
พอโครงสร้างธุรกิจเปลี่ยนไปแบบนี้ มีกำไรจากซอฟต์แวร์สูงขนาดนั้น มันก็ต้องส่งผลต่อตัวเลขทางการเงินอย่างชัดเจนแน่ๆ งั้นเรามาลองเจาะดูตรงนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวเลขที่เห็นแล้วแบบทึ่งมากเลยก็คือ กระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทำสถิติสูงสุดใหม่ถึง สิบสองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์ และยังคาดว่าจะเพิ่มเป็น สิบสี่ พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย
ใช่ครับ และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ กระแสเงินสดอิสระ หรือ เอฟ ซี เอฟ นี่แหละครับ คือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงบริษัทอย่างแท้จริง การมี เอฟ ซี เอฟ ที่แข็งแกร่งและเติบโตระดับนี้ มันทำให้ IBM มีความสามารถในการทำสามสิ่งสำคัญได้พร้อม ๆ กัน อย่างแรกเลยคือการจ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอครับ
อ๋อ ที่เขาถูกจัดว่าเป็น dividend aristocrat ใช่ไหมคะ ช่วยขยายความคำนี้หน่อยได้ไหมคะ ว่ามันพิเศษยังไง
แน่นอนครับ Dividend Aristocrat นี่เป็นเหมือนสโมสรของบริษัทชั้นสูงในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย การจะได้เป็นสมาชิกได้เนี่ยไม่ใช่แค่จ่ายปันผล แต่ต้องจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นทุกปี ติดต่อกันอย่างน้อย ยี่สิบห้า ปี
โอ้โห ยี่สิบห้า ปีเลย
ใช่ครับ ซึ่ง IBM ทำมาต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปีแล้ว มันเป็นสัญญาณที่ส่งพลังมากที่ส่งไปถึงตลาดว่า สุขภาพการเงินของบริษัทนั้นมั่นคงและเชื่อถือได้จริง ๆ ปัจจุบันผลตอบแทนจากเงินปันผลก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเครื่องหมายการันตีความแข็งแกร่งนั่นเอง แล้วความสามารถอย่างที่สองที่มาจาก เอฟ ซี เอฟ ล่ะคะ
อย่างที่ สอง คือการบริหารจัดการหนี้สินครับทำให้งบดุลแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และอย่างที่ สาม ซึ่งสำคัญมากในเชิงกลยุทธ์คือทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นทางการเงินสูงพอที่จะเข้าซื้อกิจการสำคัญสำคัญเพื่อเร่งการเติบโตได้ อย่างดีลล่าสุดที่เราจะคุยกันอย่างละเอียดคือการซื้อ Confluent ก็สามารถประกาศว่าจะทำด้วยเงินสดได้เลย ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งทางการเงินอย่างมหาศาลครับ
พอฐานะการเงินแข็งแกร่งแบบนี้ ตลาดก็เริ่มมองเปลี่ยนไปจริง ๆ นะคะ จากข้อมูลที่เรามี ตอนนี้ค่า พี อี ratio ของหุ้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก เท่า ซึ่งถ้าเทียบกับในอดีตที่เคยอยู่แถวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เท่า ถือว่าสูงขึ้นมาเยอะเลย แต่คำถามคือมันแพงไปหรือเปล่าคะสำหรับบริษัทที่หลายคนเคยบอกว่าโตช้า
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ และการที่ตลาดให้ค่า พี อี สูงขึ้น หรือที่เรียกว่า พี อี expansion เนี่ย มันสะท้อนมุมมองที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นักลงทุนไม่ได้มอง IBM เป็นแค่หุ้นคุณค่าหรือ value stock ที่จ่ายปันผลดีไปวันๆอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังประเมินมูลค่าใหม่ ในฐานะหุ้นเติบโตหรือ growth stock ที่มีอนาคตในธีม เอ ไอ และถูกนำไปจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับบริษัท Big Tech ชั้นนำอื่น ๆ แล้วครับ
อ๋อ มันคือการเปลี่ยนสถานะของหุ้นในใจของนักลงทุนไปเลย
ใช่เลยครับ
โอเค แสดงว่าที่ พี อี สูงขึ้นมานี้ มันมีเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆ ซึ่งมันก็พาเรามาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยค่ะ คือในเมื่อตอนเนี้ยใครๆ ก็พูดเรื่อง เอ ไอ ใครๆ ก็ทำ เอ ไอ แต่ทำไม IBM ถึงยังโดดเด่นขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่า IBM กำลังเล่นในเกมที่แตกต่างออกไป
ใช่เลยครับ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าคูเมืองหรือ moat ของ IBM ในเกม เอ ไอ เนี่ย ไม่ได้อยู่ที่การสร้างโมเดลภาษาที่ใหญ่ที่สุดเหมือนที่คนอื่นแข่งกัน แต่มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยคือ ความน่าเชื่อถือและธรรมาภิบาล trust and governance ลองนึกภาพตามนะครับ ลูกค้าหลักของ IBM คือธนาคาร สถาบันการเงิน หน่วยงานภาครัฐ
อืม กลุ่มที่ข้อมูลอ่อนไหวมาก
ใช่ครับ กลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของข้อมูลเป็นอันดับหนึ่ง IBM ไม่ได้ขายแค่ เอ ไอ แต่เขากำลังขายความไว้วางใจ และขายระบบควบคุมการใช้ เอ ไอ ที่เรียกว่า Watsonx Governance ที่เข้มข้นมาก
แปลว่าสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ การที่ข้อมูลไม่รั่วไหล หรือการควบคุมได้ว่า เอ ไอ ทำอะไรไปบ้าง มันสำคัญกว่าการได้คำตอบที่สร้างสรรค์ที่สุดจาก เอ ไอ เหรอคะ
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คูเมืองข้อที่ สอง คือ ธุรกิจที่ย้ายออกยาก Sticky Business ลูกค้าที่ใช้ระบบ Mainframe หรือใช้แพลตฟอร์ม Red Hat ของ IBM ไปแล้ว มีต้นทุนการย้ายค่ายสูงมหาศาล
อ๋อ คือเปลี่ยนยากมาก
ใช่ครับ และข้อที่ สาม IBM คือเจ้าแห่ง Hybrid Cloud
คำว่า Hybrid Cloud นี่เราได้ยินบ่อยมากค่ะ ช่วยอธิบายแบบง่ายๆ ได้ไหมคะว่า IBM เข้าไปอยู่ตรงไหนของเกมนี้
ลองนึกภาพธนาคารใหญ่ ๆ สักแห่งนะครับ เขาอาจจะใช้บริการคลาวด์ของ Amazon หรือ AWS สำหรับงานอย่างหนึ่ง ใช้ของ Microsoft Azure สำหรับอีกอย่าง แล้วก็ยังมีเซิร์ฟเวอร์เก่าๆของตัวเองเก็บไว้อีก ทุกอย่างมันวุ่นวาย และคุยกันไม่รู้เรื่อง IBM ผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Red Hat OpenShift ก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นเหมือนล่ามจักรวาลครับ ที่ทำให้ระบบที่แตกต่างกันทั้งหมดนี้ สามารถคุยกันและทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น
อ๋อ คือไม่ได้ไปแข่งกับเขาโดยตรง แต่เป็นตัวกลางที่ทำให้ทุกอย่างทำงานด้วยกันได้
ใช่ครับกำลังขายระบบท่อประปาและวาล์วควบคุมที่จำเป็นสำหรับทุกบ้าน ไม่ว่าบ้านนั้นจะเลือกใช้น้ำจากค่ายไหนก็ตาม
เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วยุทธศาสตร์ เอ ไอ ของ IBM ที่เรียกว่า Watsonx ล่ะคะ มันต่างจาก ChatGPT หรือ Gemini ที่เราใช้ใช้กันยังไง ทำไมถึงบอกว่าเน้น Enterprise
เพราะ IBM ไม่ได้ลงไปแข่งในตลาด Consumer เอ ไอ เลยครับ เขาเน้นที่ Enterprise เอ ไอ อย่างชัดเจนผ่านแพลตฟอร์ม Watsonx จุดเด่นคือโมเดลภาษาของตัวเองที่ชื่อว่า Granite ซึ่งเป็นโมเดลขนาดเล็กหรือ Small Language Models เอส แอล เอ็ม ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาให้รู้ทุกเรื่องในโลก แต่ถูกออกแบบมาเพื่องานเฉพาะทางมาก ๆ เช่นการช่วยโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ด หรือการสรุปเอกสารทางกฎหมายที่ซับซ้อน
เดี๋ยวนะคะ ในขณะที่คนอื่นกำลังแข่งกันสร้างโมเดลที่ใหญ่ที่สุด แพงที่สุด แต่ IBM กลับบอกว่าของเขาเล็กกว่า แล้วมันดีกว่ายังไงคะ
นี่คือจุดที่ฉลาดมากครับ เพราะสำหรับองค์กรแล้วการใช้โมเดลขนาดมหึมาสำหรับงานง่าย ๆ มันสิ้นเปลืองมาก IBM อ้างว่าโมเดล Granite ของเขามีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าโมเดลขนาดใหญ่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งมันตอบโจทย์องค์กรที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายและผลตอบแทนการลงทุน หรือ อาร์ โอ ไอ มากกว่า และที่สำคัญที่สุด IBM ยังมีนโยบายคุ้มครองลูกค้าทางกฎหมาย หรือ indemnification หากถูกฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์จากการใช้ เอ ไอ ของ IBM
เหมือนมอบเกราะป้องกันให้เลย
ใช่ครับ สร้างความมั่นใจให้กับองค์กรขนาดใหญ่ ที่กลัวความเสี่ยงด้านกฎหมายมากที่สุด
โอเค เราเห็นภาพแล้วว่า IBM วางตำแหน่งตัวเองในเกม เอ ไอ ได้อย่างฉลาดมาก แต่จิ๊กซอว์ชิ้นที่เหมือนจะทำให้ภาพนี้สมบูรณ์แบบ และเป็นข่าวใหญ่ที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือการที่ IBM ประกาศเข้าซื้อกิจการ Confluent ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม Data Streaming ด้วยมูลค่ามหาศาลกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ คำถามคือทำไมต้องจ่ายเงินมหาศาลขนาดนั้นเพื่อซื้อบริษัทท่อส่งข้อมูลคะ IBM สร้างเองไม่ได้หรอ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ และนี่คือหัวใจของกลยุทธ์เลย คือในยุค เอ ไอ เนี่ยข้อมูลคือน้ำมัน แต่ที่สำคัญกว่าคือข้อมูลต้องสดใหม่ หรือ real time เอ ไอ จะฉลาดไม่ได้เลยถ้าได้รับข้อมูลที่ล่าช้า Confluent คือระบบประสาทส่วนกลางสำหรับข้อมูลขององค์กรที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ มันทำให้ข้อมูลไหลเวียนแบบ real time เหมือนกระแสเลือดเลยครับ
อ๋อ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็เหมือนกับว่า Watsonx คือสมอง เอ ไอ ที่ฉลาดมาก แต่ก่อนหน้านี้อาจจะยังได้อ่านแค่หนังสือพิมพ์ของเมื่อวาน การซื้อ Confluent ก็เหมือนกับการติดตั้งระบบไหลเวียนเลือดที่ส่งออกซิเจนสดใหม่ หรือก็คือข้อมูลแบบ Real Time ไปหล่อเลี้ยงสมอง เอ ไอ ตลอดเวลาทำให้สมองสามารถตัดสินใจจากสิ่งที่เกิดขึ้น วินาทีนี้ได้
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก การซื้อ Confluent จึงไม่ใช่แค่การซื้อเทคโนโลยี แต่เป็นการซื้อเวลาและความเป็นผู้นำตลาดครับ เพราะ Confluent เป็นผู้นำในเทคโนโลยี Open Source ที่ชื่อ Apache Kafka ซึ่งมีชุมชนนักพัฒนาขนาดใหญ่ทั่วโลก
การซื้อครั้งนี้ทำให้ IBM ได้ทั้งตลาด ความน่าเชื่อถือ และชุมชนนักพัฒนามาทั้งหมดในคราวเดียวเลย
แล้วการผนึกกำลังกันครั้งนี้มันส่งผลดีในทางปฏิบัติยังไงบ้างคะ
มันเกิด synergy ที่ชัดเจนมากครับ อย่างแรกคือมันเสริมความแข็งแกร่งให้ Watsonx โดยตรง อย่างที่ สอง คือขยายตลาด Hybrid Cloud เพราะโซลูชันของ Confluent ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ดีมาก บนสถาปัตยกรรม Hybrid Cloud ซึ่งตรงกับฐานลูกค้า Red Hat ของ IBM เป๊ะๆเลย
แล้วก็คงขายพ่วงได้ด้วย
แน่นอนครับ นั่นคือข้อสุดท้ายเลย คือโอกาสในการขายพ่วง cross selling เพราะลูกค้าองค์กรใหญ่ ๆจำนวนมากก็ใช้ทั้ง IBM และ Confluent อยู่แล้ว ตอนนี้ทีมขายของ IBM ก็สามารถเข้าไปเสนอโซลูชันที่ครบวงจรและทรงพลังกว่าเดิมได้ทันที
ทั้งหมดนี้ฟังดูเป็นกลยุทธ์ที่รอบคอบและมองการไกลมากเลยนะคะ ซึ่งน่าจะสะท้อนวิสัยทัศน์ของผู้นำ เรามาดูมุมมองของคนกุมบังเหียนอย่าง ซี อี โอ Arvind Krishna กันบ้างดีกว่าค่ะ เหมือนว่าเขามีมุมมองต่อกระแส เอ ไอ ที่ดูติดดินกว่าผู้นำเทคคนอื่นๆ
ใช่ครับ วิสัยทัศน์ของ Arvind Krishna น่าสนใจมาก เขาเคยตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของการลงทุนมหาศาลใน Data Center ทั่วโลก สะท้อนว่า IBM จะไม่ลงไปสู้ในสงครามราคา หรือเผาเงินสร้าง Data Center แข่งกับเจ้าอื่น แต่จะเลือกเป็นผู้ขายพลั่วและจอบในยุคตื่นทอง เอ ไอ ที่ทำกำไรได้แน่นอนกว่า
เขายังมองเรื่องการ lay off ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างออกไปจากคนอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เขาบอกว่าสาเหตุที่แท้จริงคือ การจ้างงานเกินตัวในช่วงโควิด ไม่ใช่เพราะ เอ ไอ โดยตรง และเขายังมีกลยุทธ์ที่ผมคิดว่าทรงพลังมากที่เรียกว่า Client Zero
Client Zero ลูกค้ารายที่ศูนย์ มันหมายความว่ายังไงคะ
มันคือแนวคิดที่ว่าก่อนที่ IBM จะนำโซลูชัน เอ ไอ ไปขายให้ใครก็ตาม IBM ต้องเป็นลูกค้ารายแรกของตัวเองเสียก่อน หรือ Client Zero นั่นเองครับ พวกเขาต้องใช้ เอ ไอ ของตัวเองทำงานภายในองค์กร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบุคคล การเงิน ให้เห็นผลจริงว่ามันช่วยลดต้นทุนหรือเพิ่มประสิทธิภาพได้จริง ๆ แล้วค่อยนำ use case ที่พิสูจน์แล้วนั้นไปขายให้ลูกค้า
อ๋อ เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือขั้นสูงสุดเลยนะคะ คือบอกว่ายาที่เราขายเราก็กินเอง และมันได้ผลจริง
ใช่เลยครับ
เป็นการสร้างความมั่นใจที่จับต้องได้มากเลยค่ะ เอาล่ะ แน่นอนว่าทุกอย่างไม่ได้มีแต่ด้านบวก เรามาดูความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตามองกันบ้างดีกว่า
ความเสี่ยงที่น่าสนใจที่สุด และ IBM ก็พลิกให้เป็นโอกาสได้อย่างชาญฉลาดคือ Shadow เอ ไอ ครับ
Shadow เอ ไอ
ครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่พนักงานในองค์กรต่างๆ แอบนำข้อมูลสำคัญของบริษัทไปใช้กับ เอ ไอ สาธารณะข้างนอก เช่น ChatGPT เพื่อให้ทำงานเร็วขึ้น จนอาจทำให้ข้อมูลความลับรั่วไหล
อืม อันนี้น่ากลัวมากเลยนะ
ใช่ครับ ซึ่งรายงานของ IBM เองระบุว่า การละเมิดข้อมูลที่เกี่ยวกับ Shadow เอ ไอ เนี่ยมีต้นทุนความเสียหายเฉลี่ยสูงกว่าการละเมิดข้อมูลทั่วไปถึง หกแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์ต่อครั้งเลยทีเดียว
เดี๋ยวนะคะ แปลว่าสิ่งที่ผู้บริหารด้านความปลอดภัยกลัวจนนอนไม่หลับทุกคืน ที่พนักงานแอบใช้ Chat จี พี ที จนข้อมูลรั่ว กลับกลายเป็นคำโฆษณาที่ดีที่สุดของ IBM ไปซะอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ พวกเขาเปลี่ยนความกลัวที่แพร่หลายในองค์กรให้กลายเป็นตัวขับเคลื่อนยอดขายโดยตรงสำหรับผลิตภัณฑ์ที่กำไรสูงสุดอย่าง Watsonx Governance ยิ่งมีข่าวข้อมูลรั่วไหลจาก เอ ไอ สาธารณะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อธุรกิจของ IBM มากขึ้นเท่านั้น
โอ้โห เป็นการพลิกเกมที่ฉลาดมาก
ครับ ส่วนความเสี่ยงอื่นๆที่จับต้องได้ก็มีเช่นกันครับ อย่างธุรกิจที่ปรึกษาอาจชะลอตัว ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี อีกข้อที่ต้องระวังคือมูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างตึงตัว อย่างที่เราคุยกันไป พี อี ที่ระดับ สามสิบหก เท่าก็สะท้อนความคาดหวังไปมากแล้ว และสุดท้ายคือการแข่งขันที่รุนแรง ซึ่งก็ยังคงต้องแข่งกับยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ดับเบิลยู เอส และ Azure อยู่ครับ
โอเคค่ะ เราได้เจาะลึกกันมาครบทุกมิติแล้ว ทั้งโครงสร้างธุรกิจใหม่ การเงินที่แข็งแกร่ง กลยุทธ์ เอ ไอ ที่แตกต่าง ดีลซื้อกิจการครั้งสำคัญ และความเสี่ยง และทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ ฉันว่าภาพของ IBM ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้สลัดคราบยักษ์ใหญ่ที่อุ้ยอ้ายทิ้งไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องของหุ้นปันผลที่กินบุญเก่าอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องราวของหุ้นเติบโตที่มีกระแสเงินสดแข็งแกร่ง และมีที่ยืนที่ชัดเจนมาก ๆ ในโลกของ Enterprise เอ ไอ
ถ้าให้สรุปภาพรวมในมุมมองการลงทุนนะครับ IBM ในวันนี้คือส่วนผสมที่น่าสนใจและลงตัวมาก ระหว่าง value หรือคุณค่า ที่มาจากเงินปันผลที่สม่ำเสมอและกระแสเงินสดมหาศาล กับ growth หรือการเติบโตที่มาจาก เอ ไอ และ Hybrid Cloud ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างถาวรแล้ว และดีล Confluent ก็ยิ่งตอกย้ำทิศทางนี้ให้ชัดเจนขึ้นไปอีก แม้ราคาหุ้นจะปรับตัวขึ้นมาสูง แต่ก็เป็นการสะท้อนพื้นฐานใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างที่เราได้คุยกันมาทั้งหมดครับ
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ ของยักษ์ใหญ่ตัวนี้
ใช่ครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายประเด็นให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ ในขณะที่ IBM และบริษัทอื่น ๆ กำลังผลักดัน เอ ไอ เข้าไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เคยมีใครสงสัยหรือไม่ครับว่า ประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดของมนุษย์ที่เราพูดถึงกันนั้น หน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นอย่างไร และธรรมชาติของการทำงานที่เราคุ้นเคย จะเปลี่ยนไปตลอดกาลอย่างไร เมื่อหน้าที่ซ้ำซากไม่ได้ถูกแทนที่ด้วยแชทบอทสาธารณะทั่วไป แต่ด้วย เอ ไอ ภายในองค์กรที่มีความปลอดภัยสูงสุด และรู้ลึกทุกรายละเอียดของธุรกิจนั้นๆ บางทีอาจจะดีกว่าพนักงานบางคนด้วยซ้ำ นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง และส่งผลกระทบต่อวิธีการทำงานของเรามากกว่าที่คาดคิดไว้มากครับ